สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องครับผมสำหรับฮานอยมื้อนี้หนุ่มโชคเฮ็ดมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มโชคเฮ็ดมาให้แล้วครับผมครับมื้อนี้เฮาก็มาพร้อมปู่เฮาคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะมาพร้อมปู่เฮาสององค์ของไอ้ปู่คือเก่าแล้วพี่น้องมีปู่นาคบาศแล้วก็ปู่สมหวังเนาะปู่เมตตาแล้วก็ปู่สมหวังเนาะเฮาก็ คือเก่าแล้วพี่น้องแตกซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะฮานอยของเฮาแตกทุกวันเลย ไม่มีวันไหนจะไม่แตกเนาะครับผมมื้อนี้ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งกันได้เลยครับว่ามีตัวใดแน่เนาะพี่น้อง ครับผมมื้อนี้หนุ่มโชคเฮ็ดให้ที่วิ่งรูดที่412เด้อพี่น้องเด้อ412เด่นที่4กับ1รอง2เนาะสายวิ่งสายรูดอย่าลืมอย่าพลาดเด้อ สายวิ่งสายรูดเนาะ412เด่นที่4กับ1รอง2เด้อ จับคู่ก็มี15 52 26 63 37 74 48 81 13 175 42แล้วก็86เนาะ3ตัวตรงตัดเล่นก็มี412แล้วก็432ฟันขาดไปเลย3ตัวตรงตัดเล่นจะเอาไปตัดเล่นเป็น2ตัว3ตัวก็ได้เด้อจะเอาไปตัดเล่นเป็น2ตัว3ตัวก็ได้412เนาะ เบิ้ลก็มี4422เนาะเบิ้ลให้มาที่44กับ22เด้ออย่าลืม เด่นสุด มี41 42แล้วก็12เนาะเด่นสุด นี่คือเลขเด่นสุดครับผมเน้นตัวไหนวงตัวไหนคือตัวเน้นนะคือตัวที่เน้นให้วงให้ตัววงกลมสีแดงคือตัวที่ให้เน้นให้เด่นเด้อโอเคครับผมสำหรับ ฮานอยวันนี้หนุ่มโชคก็ ทำมาให้แล้ว สุดยอดปังๆเลยปังทุกวันแตกทุกวัน ไม่มีวันไหนจะไม่แตกเนาะไม่มีวันไหนจะไม่ปังปังทุกวันเมื่อวานนี้แตก4นอยเข้า5แผลเด้อ แตก4นอยเข้า5แผลเมื่อวานนี้สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเอาไปวิ่งไปรูดเอาเนาะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเอาไปวิ่งไปรูดเอาโอเคสำหรับฮานอยวันนี้ก็ แคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยเนาะ เทคนิคการเล่นเนาะก็เอานำเอาไปเล่น6นอยมัดรวม เริ่มตั้งแต่นอยแรกนอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP แล้วก็นอยสามัคคี6นอยเนาะ ของเจ้าอื่นของสำนักอื่นมี3นอยให้มา3นอยอันนี้ของผมให้มา6นอยเลย6นอยเฉลี่ยแล้วมันก็ไม่ถูกนอยละ2ตัวเนาะ ถูกนอยละ2หางเองมันไม่เยอะเนาะใครว่าเลขเยอะก็ขอให้กดผ่านอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจใครว่าเลขเยอะกดผ่านอย่างเดียวนะใครว่าเลขเยอะเลขหลายหางก็ ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับใครรับได้ก็ ถูกเลย ขอเอาเด้อปู่นาคบาทของเราปู่ขอท่านเลยเนาะขอท่านขอให้สมหวังขออะไรได้อย่างนั้นสำหรับสายมูของเราเนาะปู่ของเราโอเคครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไม่มีเยอะมีเท่านี้แหละเอามาไม่เยอะไม่ขนเลขมาเยอะเนาะ6นอยถูกนอยละ2หางไหม อยู่นี่มันมี4 3 12 12ตัวเองเนี่ย12หางเองมันถูกนอยละ2คู่เองเนาะนอยละ2หางใครว่าเยอะผมว่าไม่เยอะนะไม่เยอะ เพราะว่าผมถูกทุกวันเนาะ วิ่งรูดผมได้ทุกวันเลยแล้วก็ได้ตัวเจาะเมื่อวานนี้แตกตั้ง5แผลเลยเข้าสีนอยแตก5แผลเมื่อวานนี้ปังๆเลยแตกทุกวัน ไม่มีวันไหนจะไม่แตกเนาะไม่มีวันไหนจะไม่แตกแตกทุกวันเลยสำหรับฮานอยหนุ่มโชคเนาะ ปังมากเลยนะ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะสายมูสายปังของเราปู่ของเราเนาะขอได้สมหวังดั่งใจโอเคครับผม เทคนิคการเล่นเด้อก็ วง4ให้ก็เป็นรูด4วิ่ง4วง1ให้ก็เป็นรูด1วิ่ง1มันก็ได้อยู่แล้ว เลขวิ่งเลขรูดเข้าทุกวันเลยให้มาแค่3ตัว3หางเลขวิ่งให้มา4 1 2เด่นให้ที่4กับ1รอง2เนาะก็เมื่อวานก็เข้า ไปถึงเท่าไหร่อ่ะ8แต้มบ่8แต้มหรือ10แต้มเนี่ยจำไม่ได้ สำหรับวิ่งรูดเด้อโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้แหละไม่มีเยอะเพราะว่าฮานอยของหนุ่มโชคไม่เยอะเนาะให้มาเท่านี้ก็ไม่เยอะหรอกมันก็ พอดีพอดี12คู่เอง12คู่ วงให้8 1 2 3 4 5 6 7 8วงให้8คู่เด้อ12คู่เน้นให้8คู่ใช่ไหม โอเค มันก็ไม่เยอะหรอกเนาะ เยอะแต่ถูกอะเอาไหมล่ะเอาสิถูกเมื่อวานนี้ถูกตั้งหลายน้อยด้วยถูกตั้ง5แผลเลยเข้าปังๆเลยเน้นๆเลย แตกแบบ ตัวเจาะให้เลยเนาะ เลขของเราเป็นสูตรครอบจักรวาลเนาะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะคำนวณตามดวงดาวเด้อไม่ได้คำนวณไม่ได้เลียนแบบคนอื่นใครอยากได้เลียนแบบคนอื่นก็ไปเอาแบบสไตล์คนอื่นเนาะก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแบบคนอื่นมันจะเป็นแบบ เลขก็6 7คู่8คู่อะไรเงี้ย บางเจ้า เยอะกว่านี้อีก อันนี้วิ่งรูดให้มาแค่2วงให้2ตัว4กับ1เอง ส่วนเลข2ก็เป็นเลขตัวกันไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นอะไรเงี้ย เมื่อวานนี้เข้า5กับ2ไอ้เข้า5กับ3แล้ว2ไม่มาเมื่อวานนี้5กับ3มา8แต้มเลยนะวิ่งรูดนะ ถ้าเข้า8แต้มเนี่ยเอาพี่น้องเอ้ยเอา กระตาใส่เอาโลดไม่ต้องเอาเอียงใส่เอากระสอบใส่เอาโลดแต่มา8แต้มปานนั้น ง่ายๆเล่นง่ายง่ายเล่นดุมชมนะพี่น้องเล่นง่ายมากเลย เล่นไม่ยากง่ายๆเอ้ย ปู่ท่านก็เมตตาของเราเนาะปู่เมตตาปู่สมหวังของเราท่านก็ให้เรา เราขอพรท่านเนาะขอพรท่านขอพรจากท่านอธิษฐานเอาเด้อใครอยากได้อยากใคร นี่ใครเชื่อก็อธิษฐานที่ผมบอกเนาะเชื่อ ผมบอกอธิษฐานเอาเด้อเป็นยังไงก็อธิษฐานแบบนั้นแหละ ปังๆหนุ่มโชคพารวยเนาะ ครับผมนี่คือแนวทางเนาะไม่เป็นเพียงแนวทางนั้นไม่อยากให้ทุกคน คำเตือนนะไม่อยากให้คน นี่อยากให้ทุกคนเล่นหวยรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ นี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโอเคครับผม แนวทางมันแม่นนะแต่มันแม่นแนวทางมันแม่นแม่น แม่นมากเลยครับแนวทางของหนุ่มโชคเนาะเข้าตลอดเลย365วันหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยเข้าทุกวันเลยฮานอย วันนี้มีหวยละเมื่อวานหวยลาวแตกเนาะ91ให้ตรงๆให้91ออก91เลย ปังมาก91สุดยอดเลยงวดที่แล้ว งวดที่ผ่านไปยิ่งแตก4ตัวเลย90112น่ะ เข้าหมดเลยงวดที่วันจันทร์เนาะวันจันทร์แตก4ตัว3ตัว2ตัวแล้วก็2ตัวบนล่างแตก3ตัวบนแล้วก็แตกเลข4ตัวด้วย งวดของวันจันทร์นะที่มันออก9012น่ะแตก ที่มันออก1290น่ะนั่นแหละ9012มันออก ปังๆเลยงวดที่แล้วโอเค งวดนี้ก็จะทำให้ปังๆเหมือนกันนะแต่ว่าเอาฮานอยไปก่อนเนาะก่อนจะไปเอาหัวลาวแล้วก็เอาฮานอยไปก่อน เราก็รวยด้วย ฮานอยก่อนนะครับ ก่อนจะไปชมหวยลาวแล้วก็ชมหวยฮานอยคนหนุ่มโชคไปก่อนเนาะ หวยฮานอยสวยๆ ทำมาด้วย สุดยอดเลยวันนี้นั่งสมาธิทั้ง คืนเลยฝนตกได้หวยออกมาดีมากเลยวันนี้ปู่ก็ช่วยให้แตกอีกเนาะฮานอยของเราโอเคครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็ แคปหน้าจอเอาเนาะครับแคปหน้าจอเอาเลย ไม่มีอะไรเยอะแยะมีแค่นี้แหละ ปังมังมากเลย4กับ2 4กับ1เนาะวันนี้เด่น4กับ1รอง2เนาะ วิ่งรูดสายวิ่งสายรูด4กับ1รอง2เด้อตามนั้นเลยเนาะทุกคนโอเคตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยแคปหน้าจอแล้วก็ตามนี้เลย ขอพรปู่ขอพร ท่านเนาะท่านก็จะเมตตาเรา เมตตาให้เราสมหวังดังใจเนาะนี่คือเหล็กไหลเด้อนี่ดำๆนี่องค์ดำนี่ ปู่องค์ดำเหล็กไหลพระมิตร พระ ปู่ของเราเนาะเหล็กไหลสมปู่สมหวัง เหล็กไหลพระปิดตาเนาะเหล็กไหลพระปิดตาของแม่ให้มาปังมากเลยมูมากเลยสำหรับผมเนาะใครไม่มูไม่ปังก็ไม่เป็นไรสำหรับผมได้ทุกวันแตกทุกวันกับข้าวรายวันไม่ต้องห่วงเนาะวันนี้อยากกินอะไรทุเรียน โลละ800 900อยากกินกุ้งโลละ1,200ก็ จัดเลย ไม่ผิดหวังโอเคครับผมสำหรับภายในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนรวยๆถูกหวยหนุ่มโชคทุกวันนะครับ